สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูหน้างาน รถทีมงานชายใหญ่อีกคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ วันนี้มาขุดสระ ขุดสระกว้าง 10 เมตร ยาว 32 เมตร 20 เซนนะครับ ลึก 3 เมตรนะครับ อันนี้ตกประมาณ 966 คิวประมาณนั้นนะครับ โอ้ เจอคนรู้ใจแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ย มาอยู่ทำอะไรแถวนี้ เฮ็ดหยังอยู่นี่ วิ่งกับใคร ฮะ โจไหน อ่ะ มาดูกันใกล้ๆดีกว่า หน้าดินแห้งมากเลยครับ แต่ข้างล่างนี่ชุ่ม เหมือนน้ำจะออกเลย ข้างล่างเนี่ยเป็นดินเหนียวเลยนะครับนี่ บุ้งกี๋เริ่มเสียงดังนะครับ ต้องไปตีเปลี่ยนบูชปลายอาร์มซะหน่อย คันนี้เอามาจากภูเก็ตนะครับ ผมไปซื้อมาจากที่ภูเก็ต คันที่อาจารย์นุขับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้อาจารย์นุไปขับ 200 ครับ ก็เลยให้อาจารย์สิทธิ์ขับคันนี้ไป เพราะผมขายคันที่มาจากเชียงรายที่อาจารย์สิทธิ์ขับปีที่ผ่านมานะครับ ขายไป คันนี้ชั่วโมงงานอยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,000 ชั่วโมง 5,000 ชั่วโมง Super XM นะครับ โอ้ เปลี่ยนฟันใหม่ ตักเข้าดีครับ ตักเข้ามันก็ไม่เปลืองแรงรถนะครับ ไม่เปลืองแรง ไม่เปลืองน้ำมันนะครับ ลวดลาย ปัดขอบครับ ชึบ นี่นะครับ นี่ครับ อาจารย์สิทธิ์ฝีมือแกไม่ธรรมดานะครับ จารย์นุนี่ลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยนะครับนี่ จารย์นุเป็นรถกับอาจารย์สิทธิ์นะครับ มี FC ถามเข้ามาครับว่าอาจารย์นุเป็นไงบ้างนะครับ ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ยังปวดไหล่อยู่นะครับ แต่ก็น่าจะพอใกล้ๆ ที่จะทำงานได้แล้วนะครับ แต่ยังยกของหนักไม่ค่อยจะได้นะครับ เดี๋ยวไม่นานเจอกันครับอาจารย์นุ แล้วก็กลับมาครับ พอดีแหละ เราเอารถมาอีกคันหนึ่งก็พอดีครับ คนขับครบกันพอดี โอ้ อาจารย์สิทธิ์ปาดฟางครับ ปรื๊ด นี่นะครับ ระหว่างทำงานชั่วโมงนะครับ กับวิ่งดินนี่ มันข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปเนาะ ทำงานชั่วโมงก็สบายครับ ชี้ตรงไหนเอากี่ชั่วโมงเหมาเท่าไหร่ก็ได้เลยครับ ไม่ต้องไปรอนะครับ ไม่ต้องรอรถดำนะครับ ไม่ต้องรอคนเยอะ ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะนะครับ กับข้าวก็กินแค่คนเดียวครับ ค่าใช้จ่ายก็น้อยนะครับ แต่วิ่งดินนี่ บางครั้งมันต้องรอรถดำนะครับ รถดำไม่ค่อยสะดวก รถดำมาไม่ครบมั่งนะครับ บางทีรถดำมาครบ รถดำเยอะ แต่ที่ลงไม่สะดวกนะครับ นายหน้าเอาไม่ทัน คนโบกรถโบกไม่ทันนะครับ รถดำต้องไปจอดรอหรือไม่ถมบ้านดีดนะครับ ต้องดันเข้าใต้ถุนบ้านอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เสียเวลา แต่ถ้างานสะดวกสะดวกนี่ วิ่งดินก็ได้ตังค์ดีเหมือนกันนะครับ วันหนึ่ง 200 เที่ยวนะครับ 17,000 18,000 20,000 นะครับ แต่มันก็สนุกดีครับ คนเยอะสนุก ตอนเย็นก็เช็คเที่ยวกันไป ดื่มน้ำปานะไปนะครับ เพราะฉะนั้นทำงานก็ต้องควบคู่กันไปครับ มีวิ่งดินด้วย งานขุดลอกทำชั่วโมงนะครับ ปะปนกันไปนะครับ บางทีงานใกล้ๆ เราวิ่งดินอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีเจ้าของนาเจ้าของที่เขามาติดต่อให้เราไปขุดสระ ขุดจอมปลวกอยู่ใกล้ๆ หรือถมสระก็แล้วแต่นะครับ เราก็โยกย้ายกันไป อาจจะโยกเฉพาะรถดำไปหาแมคโครอีกคันหนึ่ง แล้วก็คันที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็เก็บงานชั่วโมงไปเลยนะครับ คนขับเราต้องเอาคนขับที่ฝีมือดีๆ หน่อยนะครับ งานจะได้จบนะครับ ถ้าว่าเอากินได้ทั้งหมดนะครับ บางคนลอกนาได้อย่างเดียวขุดสระไม่ได้นะครับ ขุดสระได้แต่ไม่สวยอย่างนี้นะครับ คนที่จ้างเราเขาก็ไม่อยากจะจ้างเนาะ ไปตรงไหนก็ต้องคอยแก้งาน เขาก็บ่นว่าไปทุกที่เนาะ ถ้าคนขับฝีมือดีๆ นะครับ จบ เถ้าแก่ก็สบายใจครับ ทำอย่างอื่นก็ทำได้ จะไปใต้ไปเหนือก็ได้นะครับ ทำงานต้องช่วยกันครับ ช่วยกัน ถ้าคนขับไม่ช่วย เถ้าแก่อยู่ไม่ได้แล้วครับ ต้องช่วยกันดูครับ เป็นหูเป็นตาช่วยกัน รถมีปัญหาก็ต้องแจ้งเถ้าแก่ครับ จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องมีจรรยาบรรณต่ออาชีพของตัวเองนะครับ ไม่ใช่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่ได้คิดเห็นคนอื่นนะครับ อาจารย์สิทธิ์แกก็ฝีมือ พอใช้ได้ครับ ดีเลยแหละ ไม่ใช่พอใช้ได้หรอก อยู่กับผมมาหลายปีแล้วครับ จารย์นุนี่ก็อยู่กับผมมาตั้งแต่ผมซื้อรถคันแรกครับ ตั้งแต่แมคโครคันแรกก็อยู่กันเป็น 10 ปีแล้ว จารย์สิทธิ์นี่ก็หลายปีแล้วนะครับ จารย์ขำนี่ ตั้งแต่ผมยังไม่มีรถแมคโครครับ อยู่ด้วยกันมาครับ ผมก็ซื้อข้าว ซื้อน้ำ กาแฟมาให้คนขับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปดูหน้างานอีกหน้างานหนึ่งนะครับ ไอ้คัน 200 รู้สึกว่าตรงงานทอยใกล้จะจบแล้วแหละ เดี๋ยวไปวางแผนกันต่อนะครับ ว่าไปสั่งงานต่อครับ อ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ